ยานัดหมอมีแก้แก้ฟิดยานัดหมอ
ฮะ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 แก้อะไรนะ แก้อะไรนะขออีกที
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิด
ยานั้นหมอชิด
แก้หิดแก้ฝี
พูดเร็ว
ยานัดหมอมีแก้หิดแก้ฟิดยานัดหมอชีแก้หิดแก้ฝี
ๆไม่ไม่ถูกสักอันเลยอ่ะ ไม่ถูกสักอันเลย
ยานัดหมอ หมอมี
หมอ
หมอมีแก้ แก้ฝี แก้
<laughs> เอ้ย
ยานัดหมอชีดแก้ฟิดแก้ แก้หิดแก้ฝี จึงกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันจึงพาบริษัทกำจัดจำกัดมหาชนให้มากำจัดโดยวิธีที่จะทำคือคำเฉียวคำเช้า
ข้ามเฉียวคืออะไรเหรอภาษาจีนเหรอ
ค่ะ ชามเขียวชามคว้าวชาม
ชามเขียวช่ำคว้าวเลยทีเดียว
ชามเขียวความเช้าคำเฉาคำช่ำความ ชามขาวความค่ำเพื่อเมื่อเช้ากินฝัดพักเย็นกินพักฝัด ฝัดพักพักพักฝัดอะไร <laughs> ผัดพัก กินกินฝักผัดแล้วจึงบอกให้พ่อกับแม่พ่อบอกกับแม่ว่าให้พี่ <coughs> ซึ่งเป็นน้องของคุณย่า ให้หาปู่ที่เป็นทวดของลูกคุงลูกคุงคุณลุงลูกแม่ยายของอาที่อยู่ระนองระยองยะลาให้มาช่วยดู อะไรอ่ะ เช้าอะไรอ่ะ
เจจางจริง
หมูหมุกกุ้ง
หมูหมุกอะไรอ่ะ
หมูหมึกกุ้งหมึกหกเมอะลุงเมอะ หมึกหกเลอะมุ้ง
ไม่อยากแกล้งแล้วจะเงียบๆแล้วนะ
มุ้ง มุ้งเลอะหมุกหมดหมึกหมด ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หียานัดหมอชีแก้หีแก้ฝี
อ่า
กล้วยตานีใบเขียว ใบ ใบเขียว เหลือหวีเดียวหิ้ววิวหวีไปหิ้วหวีมาหมี ตาซอย
ฮะ อะไรนะ
หมี
ขออีกที
หมีตาสอย
ฮะอ๋อถูกแล้ว
หอยยายสีตาสอย
อะ
ตาสอยมี
โอ้ยข
หมีตาสอยหอยยายสีหอยตาสียายสี ควายไล่ขวิดข้างขวาคว้าขวานม้าไล่ควางควายไปควายขวางวิ่งวนขวักไขว่ ควายขวางวิ่งวนขวักไขว่กวัดแกว่งขวานไล่ล้มคว่ำขวางควาย คุณยายกินลำไยน้ำยายยายไหลย้อยและนอง
ำน้ำยายอะไร
<laughs> น้ำลายยายไหลย้อย <laughs> และนองและยองยะลายักษ์ไหลยักษ์ใหญ่ยายรักเย็ก ยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็กยักษ์เย็กและยักษ์เย็กยักษ์เล็ก เหนื่อยอะยักษ์เล็กและยักษ์ใหญ่ <coughs> อาเฮียหลีอาเฮียหลีไปหา อาหลีเฮีย อา อาเฮียอาหลีเฮีย กูแก้ยังไงให้มันผิดวะ อาหลีเฮียไม่อยู่เจอแต่เมียของอาเฮียอาเฮียหลียายมีเลี้ยงหอยยายยายมอยเลี้ยงหมีวันดีคืนดียายมอยอะไรหอยยายมี เกิดหมียายมอย ไหมไหมไม่ไหมใช่ไหม สาวแสนสวยใส่เสื้อสีแดงสวมส้นสูงสีส้ม ยศรางย้อเหล็กอะไรยศรางล้อยางอะรถยางล้อรางเอ๊ะรถยนต์ล้อยาง รถยางล้อเหล็กรถรางล้อเหล็ก เป็นอะไร เป็นอะไร
ไปชงนมแล้ว
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ <coughs> ฮัลโหล อ้าทิ้งเฉยเลย
เงี้ยวเงี้ยว
อะไรต่อ เอาเอาอูหมูมาใส่หูหมีเอาอูเอาเอาอูหมี เอาหูหมูมาใส่ เอาหู เอาหูหมู มาใส่หูหมีเอาหมีหู เอาหูหมูไม่เอาหูหมีมาใส่หูหมูหูหูหมู เอาหู
ใช่อ่ะ
หูหมูหู หูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่หูหมู ตาตีตกต้นตาลโตตำตุตาตีตายใต้ต้นตาลหลอนมอยน้ำมา หมอน ลอยว่ายนา เดี๋ยวก็ เมื่อกี้พูดอะไรวะ หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน หมาหันหมาหมันหูหมาหูเห็นหมูหาอะไรเนี่ยพูดสับหมดเลยหมาหันหมาหมาหันหมา
หมาหันหมามาจากไหน
หมาหันมาหาหมูเห็นหูหมา หมูหาหนาหมูอะไรนะหมูหมาหนาหมูหี
ฮะ
หมูหูหมูหนี หมีเห็นหนูหมีเห็นหมู เห็นหมูหันหมีหนูหูหนี หมีหันดู หมีหมาหาเห็นหมูหันดี สำลีขายหอมสำรวยขายสีสำลีเล่นหัวเล่นปี่อุ๋งหุ่นอุ๋งหุ่น ตุ๋นต้มนึ่งหุงอุ่น ตุ๋นต้มนึ่งหลานหลอกว่ายุงไหลกัดไหลกัดอะไรวะหลานหลอกว่ายุงกัดไหล อาเลีย
<laughs>
อาเลีย
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ได้เฮีย ไม่
อาเฮียหลีพาอาเฮียอาหลีเฮียไปดูผี
อาหลีอะไรนะ
ยกหนีหีบ ฮะ
อาหลีอะไรนะ
อะไรนะอาหลีเฮีย
เมื่อกี้มีไมโทรด้วย
ไปดูผี
ฮันแน่
ยกหีบ ยกหนียกหีบหนี ยกหนี <laughs> น้ำมันหอยตะเอ่อ
โอ้ย
น้ำมันหมีน้ำมันหมีตาหอยน้ำมันหมีคืออะไรวะน้ำมันหอยตาหมีน้ำมันตาหมอเอ้ย
ประหลาด มาหมดแล้ว
น้ำมันหอยตา น้ำมันหอย
ไม่มี
น้ำมันตา
ไม่มี
ไม่ใช่แฮะ น้ำมันหอยตาหมีน้ำมันหมีตาหอย ไข่ไข่ไข่ไก่อะไรไข่ไข่ไข่ไก่ เล็กเด็กเล่นเล็กดัดเล็กเด็กคืออะไรอะเด็กเล็กเล่นเด็กดัด ไม่ใช่หม
เนี่ย
หมี
เนี่ยเอาเนี่ยมาฟังอะไรเนี่ย
หมี มีติดหมอ หอย
เนี่ย
อะไรนะ หมอ ไม่ กูก็ยังจะหมออยู่นั่นแหละ หมอมีติดหอย หมอน้อยไม่ใช่หมอน้อยหมอน้อยติดหี
ไม่ใช่มันไม่ใช่
ไม่ไหวแล้ว
ยังไม่ไหวยัง
อืมหมอไม่โบไม่มีหมอ หมอ หมอมีติดหอยหมอน้อยติดหี ไม่
ไม่ใช่มันไม่ใช่
หมอน้อยติดหมี จิ้มไม่ใช่ จิ้ม จิ้มหมอสองสามทีติดทั้งติดทั้งหมอไม่ใช่ จิ้มหมอสองสามทีติดทั้งหมีติดทั้งหอย เหม็นหูหันเห็นหมูหัน หูหมีหีหันหมีหันดู หีหมาอะไรอะ หมีหมาหาเห็นหมูหันหูดีหาหมีเห็นเหม็น เหม็น หาหมีเห็นเหม็นหู หมีหูเหม็น หาหมีหายหมาเห็นเห็นหูหมี หมาหนีหายหมายหมูหูหันลีหมายหาหมูหมาหีหมีหายหมาหนีหมีหายตัว
ไม่มีนะ
เฮ้ยจบแล้ว
มันไม่มีอันนั้นนะไม่มีแน่ๆ
ไม่ไม่
นี่ว่าไม่ใช่ นี่ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่
ใช่ ใช่แหละ
สงสารน่ะ เนสงสารป๊าป๊า
เออ สงสารทำไม
ป๊าป๊าต้องมานั่งเซ็นเซอร์อีกเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
โอ้โห ไม่น่าถาม ยาวๆแน่งานนี้
ทำ ทำได้
ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ
ได้
นี่บอกว่าไม่ก็ไม่เลย
ได้
ไม่
ได้
เน่บอกว่าไม่
ได้
ไม่
เฮ้ยบอกว่าได้
ก็ได้ค่ะ นี่ยอมก็ได้ นี่ละเหนื่อยแทนป๊าป๊าจริงๆเลย